สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง penbot ช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่องการใช้ Power Platform อย่างง่ายๆสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการลบ New Line ใน Power Automate Desktop นะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามจากพี่ท่านหนึ่งที่ออฟฟิศนะคะ เขาถามเพนมาว่าจะลบ New Line ใน Power Automate Desktop จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เพนก็บอกพี่เขาว่าสามารถใช้ตัว regular expression แล้วก็แทนที่ด้วยค่าว่างได้เลย ซึ่งเพนก็ให้พี่เขาส่งมาให้ดูนะคะว่าเขาเขียนอะไรไป ซึ่งเขาเขียนถูกต้องหมดเลยนะ อันดับแรกเนี่ยพี่เขามี text ที่ต้องการ parse นะคะ ก็คือจะเป็น user input แล้วก็เขาต้องการที่จะให้ตัว Power Automate นะคะ ช่วยหา backslash n หรือว่า new line ให้นะคะ แล้วก็มีการบอกว่าอันเนี้ยเป็น regular expression นะคะ ก็เปิด toggle ตัวนี้อยู่ แล้วก็บอกว่าให้ replace with ค่าว่างค่ะ ค่าว่างในตัว Power Automate Desktop เนี่ย เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ single quote 2 ตัว แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็พี่เขาเขียนแบบนี้แล้วก็ลอง run ดูเขาบอกว่าพอ run เสร็จเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเขาเขียนอะไรผิดหรือเปล่า ทีนี้พอเพนเห็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ ก็ทำให้เพนนึกถึงตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ ที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็คือนอกจากตัว new line หรือว่า backslash n เนี่ยมันจะมีตัว backslash r อยู่นะคะ backslash r เนี่ยก็คือ carriage return นะคะ อันนี้เพนก็มีแปะเอาไว้ให้ทุกคนลองไปอ่านนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ตัว backslash r เนี่ย carriage return เราจะเจอในตัวเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ เครื่องพิมพ์ดีดในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับว่าเวลาที่เรา enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ จะต้องทำการปัดแคร่นะคะ เพื่อให้ตัว ที่เริ่มต้นของข้อความนะคะ มันขยับไปทางซ้าย เดี๋ยวเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะ เพนขอใช้ Microsoft Word นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอ random ตัวข้อความขึ้นมาสักหน่อยนะคะ เป็น rand นะคะ แล้วก็ขอเป็น 5 แล้วก็ 2 แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็เวลาที่ทุกคนพิมพ์เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ ถ้าเกิดเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย เวลาเราเหมือนแค่ enter ลงมานะคะ เขาจะ enter ลงมาอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งซ้ายสุดของกระดาษนะคะ การปัด carriage return เนี่ยคือการทำให้มันกลับมาอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ แต่ว่าในพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะไม่เจอและการ new line มันจะขยับมาทางด้านซ้ายของกระดาษให้เองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่พี่เขาเจออยู่นะคะ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ carriage return แล้วก็อันนี้เพนก็เพิ่งรู้นะคะ เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่เพนเขียนเรื่อง Power App แล้วก็ทำเรื่อง pop up message นะคะตอนนั้นเพนก็ไม่ทราบเนาะ ก็ใช้ car 13 ไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลยสงสัยว่า car 13 มันคืออะไรนะคะ แล้วก็ไปเจอตัวบล็อกของคุณพีทนะคะ คุณพีทเขาก็มีอธิบายไว้นะคะว่า car 10 กับ car 13 เนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเขาก็มีรูปภาพประกอบเนาะว่ามันคือเครื่องพิมพ์ดีดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าในความคิดของเขาเนี่ยเขาคิดว่าสมัยนี้ก็ใช้แค่ car 10 ที่เป็น enter ก็พออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปอ่านดูกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวข้อความที่พี่เขาส่งมานะคะ เพนแปลงเป็น lorem ipsum ที่เป็น mock up ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลองใช้ตัว regex101 นะคะ .com ในการค้นหา backslash n หรือว่า new line เนี่ยมันค้นหาเจอนะคะ แต่ว่าพอเราพิมพ์เป็น backslash r เนี่ยมันหาไม่เจอนะคะ แล้วเพนก็เลย ลองไป test ใน Power Automate Desktop นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราลองแทนข้อความเหล่านี้นะคะด้วย backslash n แล้วก็ backslash r นะคะ อันนี้เดี๋ยวเพนขอกดตัว อันนี้นะคะ ก็จะมีใน Power Automate Desktop ที่ยังไม่เคยสอนนะคะ Toggle Breakpoint นะคะ Toggle Breakpoint เนี่ยเอาไว้ใช้กดหยุดอย่างนี้ได้นะคะ ก็คืออันเนี้ยมันจะทำงานมาจนถึงบรรทัดที่ 12 แล้วก็หยุดเองนะคะ เดี๋ยวเพนจะให้ดู ช่วงแรกก่อนนะคะ อันนี้เขาก็จะ display ตัวข้อความที่เป็น original text ขึ้นมา original text เนี่ยสังเกตว่าตั้งแต่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น new line นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะถัดมานะคะ พอ delete new line นะคะ ก็จะเห็นว่ามันยังมีตัวที่เป็นเหมือน new line อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น break point นะคะ เดี๋ยวเพนขอ stop แค่นี้ก่อน ถ้าเราอยากเอาตัว break point ออกนะคะ สามารถกดข้างหน้าตรงนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัวคีย์ลัดที่เป็น F9 ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าเราลองดูในตัวแปรที่เหลืออยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็ถ้าเป็น testing เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็มี ข้อความของมันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ใน replace นะคะ ก็ได้ลักษณะเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดลองดูทางด้านขวามือนะคะ ว่าตอนที่เราให้ parse text นะคะก็คือใช้ regular expression ในการหา new line แล้วก็ carriage return เนี่ย จะเห็นว่ามันเจอเป็นตำแหน่งที่ 608 กับ 609 นะคะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมใน regex101.com เนี่ย มันถึงหาตัว carriage return ไม่เจอนะคะ แต่อันเนี้ยคือ Power Automate เนี่ยหาเจอแล้วก็เป็นตัวที่ confirm เราว่าในข้อความนี้นะคะ มันมีทั้ง backslash r แล้วก็ backslash n อยู่ เดี๋ยวคราวนี้เพนลอง run ใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยที่เอา toggle breakpoint ออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น original text นะคะ มีตัว new line ตรงนี้เนาะ พอเราลบ backslash n ออกไปนะคะ ก็ยังคงมีหน้าตาที่มองเห็นแบบนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดเอา backslash r ออกไปนะคะ จะเห็นว่าข้อความทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีตัวขึ้นบรรทัดใหม่แล้วนะคะ อันนี้เพนเลื่อนหน้าจอให้ดูเนาะ มันเห็นแค่นี้เนาะ แต่จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยตรงตำแหน่งที่มันเคยมีพวกขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ มันหายไปแล้วนะคะ ตัวโค้ดนี้นะคะ เดี๋ยวเพนแจกมาให้ใน GitHub เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีแปะเว็บไซต์ของคุณพีทเอาไว้ให้ด้วยเผื่อใครต้องการไปศึกษานะคะ ตัวบทความที่คุณพีทเขาเขียนไว้นะคะว่า ASCII ต่างกันยังไงนะคะ ก็จะมีพูดถึงในภาษาอื่นๆด้วยเนาะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ในตัวภาษา Python SQL นะคะ เขาใช้สัญลักษณ์อะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้แชร์ไว้ให้ที่ GitHub ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเข้ามานะคะ กด Ctrl A Ctrl C แล้วก็ไป New Flow ที่ Automate Desktop นะคะ กด Create แล้วก็สามารถที่จะวางโค้ดตัวนี้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลองไปศึกษาตัวโค้ดที่เพนเขียนให้นะคะ action หลักๆ จะมีแค่ตัวที่เป็น Parse Text กับ Replace นะคะ อันนี้ถ้าลองดูที่โค้ดเนาะก็อันแรกเราแค่ set variable เข้าไปเพื่อเป็นข้อความที่ต้องการใช้นะคะ display ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่ display message ให้ดูเฉยๆ ส่วนตัว Parse Text นะคะ จริงๆ เคยมีสอนไปบ้างแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือให้ดูว่าเราจะใช้เป็นการหาข้อความใน test string นะคะ แล้วก็แทนที่ตัว backslash n ที่เป็น regular expression นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ ก็คือค้นหา Parse text นะคะเพียงแค่หาตัว new line นะคะ แล้วก็ parse text ตัวถัดมานะคะ ก็คือแค่ต้องการหาว่ามี carriage return หรือเปล่า แล้วก็สำหรับตัวที่เป็น replace นะคะ อันนี้เป็น replace ข้อความ original นะคะ แล้วก็แทนที่ new line ด้วยค่าว่าง เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า replace แล้วก็ตอนถัดมานะคะ ที่เราจะต้อง replace อีกครั้งหนึ่งก็เลยต้องบอกว่า original text ที่จะใช้นะคะคือ replace ก็คือตัวที่ลบ new line ไปแล้วนะคะ แล้วก็หาตัว carriage return แล้วก็แทนด้วยค่าว่าง แล้วก็เก็บไว้ใน replace ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับความแตกต่างของตัว new line แล้วก็ carriage return นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดโค้ดได้ที่ GitHub นะคะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก penbot กันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ